ที่ผ่านมาเนี่ยท่านให้อะไรกับประชาชนบ้าง
ผมก็ให้ทุกอย่างนะหนึ่งแต่งเพลงให้ฟัง
เพลงที่ร้องทุกวัน
เราจะทำตามสัญญาเนี่ยนั่นคือเพลงผม
ท่านทศครับแล้วท่านให้อะไรอีกครับท่านทศ
จริงแล้วเพลงที่ท่านแต่งให้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ท่านพูดจริงมาทั้งเพลง
ผมขอค้านครับเพลงไหนที่พูดจริงครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
บ้าอะไร5 ปียังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ไปไหนที่ไหน ก็นี่ก็ไปแล้วไง
ไปไหน
หมดแล้วนี่
ฮะ
ก็ไปกันหมดแล้วนี่
ทำไมท่านเข้ามาทำงานเพื่อประเทศด้วย
ผมไม่ทำละใครจะทำล่ะ ฮะบ้านเมืองวุ่นวายผมต้องทำ
เหรอ แล้วทำไมท่านเข้าไปยื่นมือเข้าไปช่วยชาวนาด้วย
ผมไม่ช่วยละใครจะช่วยล่ะฮะ
ท่านครับแล้วไอ้ไม้รัฐสภาตัวละ120,000ใครเอาครับ
ผมไม่เอาแล้วใครจะเอา
เอาไปไหน
โอ้ก็เอาไปเก็บรักษาที่ของมันแพง
โอ้ยใจผิดเอาไปเก็บรักษา
แต่ได้ข่าวว่าท่านเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยสามัคคีกันเมื่อก่อนมีเสื้อเหลืองเสื้อแดงมาทะเลาะกันทุกวันแต่พอท่านมายึดอำนาจ
ก็ถูกต้องไง
ไม่มีสีเหลืองไม่มีสีแดงแล้ว
อันนี้ผมกล้าพูดแทนลุงตู่เลยว่าท่านเนี่ยทำให้คนสามัคคีกันทั้งประเทศ
ละลายสีเสื้อ
ถูกต้องไง
ไม่จริงครับ
ก่อนที่ท่านจะเข้ามาเป็นนายกเป็นไงเมื่อก่อนคนด่ากันไปด่ากันมาด่าไอ้คนนั้นด่าไอ้คนนี้
แบ่งสี
พรรคนั้นพรรคนี้แบ่งสีเสื้อกันเต็มพอท่านมาเป็นนายกเป็นไงเขาไม่ด่ากันแล้วตอนนี้เขาหันมาด่าลุงตู่คนเดียวเลย
โอ้ ตั้งแต่ลุงเข้ามาเนี่ยเรื่องปัญหาสีเสื้อผมเห็นอยู่
ทำไม
คนทะเลาะกันเรื่องสีเสื้อ
ใช่
จริงๆอีกฝั่งตะโกนชี้หน้าด่าอีกฝั่งอ่ะ
ด่าว่า
เฮ้ยคนไทยวะเนี่ยคนไทยก็ใส่สีขาวสีดำแล้วไม่ใช่คนไทยไงวะ
โอ้แล้วอีกฝั่งว่าไง
ตะโกนสวนเลยโยมอาตมาจีวรดำแล้วแต่มันไม่มี
ไอ้นั่นทะเลาะกับพระ
คนเมาอ่ะ
คนเมา
แต่ผมว่าสามัคคีกันจริงๆนะครับช่วงเวลา6 โมงเย็นเห็นไหมฮะ
ทำไมครับ
ทุกคนประเทศไทยเราจะเปิดช่องเดียวกันหมดเลยไม่มีใครเปิดช่องอื่นเลยเห็นไหมท่านนายกพูดคนเดียวเลยทุก
มันไม่เกี่ยวกับช่องเลยครับ
เกี่ยวกับอะไรฮะ
ท่านไปทุกช่องครับช่องเขาก็อยากจะไปรายการอื่นแต่ไปไม่ได้ครับ
อ้าวท่านไม่เปลี่ยนช่องไปดูช่องอื่นล่ะ
ช่องอื่นก็เจอขนาดชาวบ้านเนี่ยเขาติดกำมังซักผ้าแทนจานนะมันยังเข้าไปพูดเลย
ขอเพื่อความสามัคคีใช่ไหมครับท่าน
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ rightcomedy
กดไลค์กดแชร์ rightcomedy สุดยอดเลยลูกเพีย